วิ่งไปที่ประแจทางด้านทิศใต้แล้วนะครับเมื่อพ้นประแจทางด้านทิศใต้แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะวิ่งกลับมาที่ ประแจทางด้านทิศเหนือครับผม เรามาดูหัวรถจักร ดีเซลเปล่านะครับวิ่งผ่านกันนะฮะ มาครับ พร้อมกับตู้นี้เลยนะฮะบพห1023ครับผม ได้ยินเสียงมาแล้วนะฮะ มาแล้วครับ โอ้ยลงมาแล้ว อ่านซ่อมครับ4228ครับว้าว เครื่องยนต์เคียวซิกนะฮะหรือเครื่องยนต์ฟริซิกนะครับผม โดยมี คาด สีขาวล้วนนะครับสันนิษฐานได้เลยว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมเครื่องยนต์เพลซิกนะครับหรือเครื่องยนต์ฟริซิกนะฮะ โดยมีเพียงระบบลมอัดล้วนนะครับเป็นระบบเดียวนะฮะ เมื่อพ้นประแจทางด้านทิศ เหนือแล้วนะครับก็วิ่งกลับมาที่ ประแจทางด้านทิศใต้นะครับเพื่อมาต่อพ่วงกับ ต่อขอพ่วงกับริ้วบพห1023คันนี้นะฮะ มาครับ อ่านซ่อมครับ4228ครับ ว้าว สะใจ เรามาดูการต่อของร่วมกันครับ บ้านเรียบร้อยครับผม โอเคเราไปดู การนำริ้ว ไปจอดรางสองกันครับไปครับ